เรื่องที่สำคัญอย่างมากของการนำ competency ไปใช้งานไม่ว่าจะนำไปใช้ในการสัมภาษณ์ผู้สมัครงานไปใช้ในการวางแผนพัฒนาบุคลากรด้วยการทำ ไอ ดี พี การประเมินช่องว่างสมรรถนะ เพื่อนำไปใช้ในการวางแผนพัฒนาบุคลากรอีกครั้งหนึ่ง หรือแม้แต่การนำเอา competency ไปใช้ในการประเมินผลการปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานเวลาที่เราเอา competency ไปใช้ในการบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับ เรื่องนั้นก็คือตัวชี้วัดพฤติกรรม หรือเรียกว่า behavioral indicator นะครับ ท่านจะเรียกว่าพฤติกรรมการปฏิบัติที่คาดหวัง พฤติกรรมที่พึงประสงค์ จะเรียกว่าการปฏิบัติที่คาดหวังก็สุดแท้แต่ แต่ในคำที่เราเรียกเป็นคำทั่วไปนะ เป็นคำกลาง เวลาที่เราทำ competency เนี่ย เรามักจะเรียกมันว่าตัวชี้วัดพฤติกรรม ตัวชี้วัดพฤติกรรมคืออะไร คือพฤติกรรมการปฏิบัติการแสดงออกที่เราคาดหวังในระดับสมรรถนะหนึ่งๆ ปกติสมรรถนะหรือว่า competency ต่อไปจะเรียกว่า competency นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สาม ระดับ สี่ ระดับ หรือจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดยทั่วๆไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวชี้วัดพฤติกรรมเนี่ยจำเป็นจะต้องเขียนให้มันชัดเจนรัดกุม และที่สำคัญเลยก็คือท่านต้องเข้าใจว่าเวลาเขียนตัวชี้วัดพฤติกรรมออกมาเนี่ยมันต้องเป็นตัวชี้วัดพฤติกรรมจริงๆนะครับ อยากให้ดูตัวอย่างของบางองค์กรนะครับ เวลาที่ไปฝึกอบรมในเรื่องของ competency โดยเฉพาะถ้าเป็นวิทยากรรับเชิญของสมาคมการจัดการงานบุคคลแห่งประเทศไทยเนี่ย สิ่งที่ผมมักจะขอให้ผู้เข้ารับการอบรมเลยก็ ได้คบคิดกันก็คือตัวอย่างของตัวชี้วัดพฤติกรรมของบางองค์กรนะครับ ที่มันอาจจะเป็นข้อที่เข้าใจยังไม่ถูกต้องนะครับ หรือเป็นสิ่งที่ควรจะต้องนำไปปรับปรุงต่อไป ตามตัวอย่างอันนี้ ตามตัวอย่างนี้จะเห็นว่าเกณฑ์การประเมินเนี่ยจะบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าจะต้องผ่านจำนวนกี่ข้อจึงจะถือว่ามีสมรรถนะในระดับนั้นๆ ตามตัวอย่างนะครับ งั้นก็แปลว่าเรื่องของเกณฑ์เนี่ยมันจะต้องไม่แทรกอยู่เป็นตัวชี้วัดพฤติกรรมโอเคไหมครับ เรื่องของเกณฑ์นะ มันจะต้องไม่แทรกอยู่ในตัวชี้วัดพฤติกรรม อันเนี้ยเป็นตัวชี้วัดพฤติกรรมโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยชัดเจน แต่ก็ยังมีข้อที่ยังดูกำกวมสักหน่อยนึงทำให้ประเมินยากอ่ะยังดูประเมินยากนะเรียกแบบนี้ก็แล้วกัน คือคำว่ารู้และเข้าใจวัฒนธรรมของหน่วยงานเนี่ย มันหมายถึงต้องทำอะไรออกมาได้ นี่คือ สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจให้ดีเนาะ แต่ถ้าบอกว่า ตอบเรื่อง วัฒนธรรมองค์กรของหน่วยงานที่ตนสังกัดผิดพลาดเออแบบเนี้ย มันมันฟังแล้วมันประเมินง่าย แต่ถ้าบอกว่ารู้และเข้าใจวัฒนธรรมองค์กรมันต้องทำอะไรมาได้อะ สังเกตไหมครับเวลาเราเขียนตัวชี้วัดพฤติกรรมเนี่ยเราจึงจะต้องเขียนด้วยคำกริยา นะครับมันจึงจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ไอ้วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันมีหลายหน่วยมันมีหลายอย่างไงมีหลายข้อไงมันไม่มีข้อเดียวหรอก มันอาจจะมี การทำงานเป็นทีมมุ่งมั่นทำงานให้สำเร็จผลอาจจะมีการใส่ใจให้บริการลักษณะแบบนี้ มันจะมีคำถามว่าเอาล่ะถ้าเกิดสมมติว่า เอ่อ เรื่องที่หนึ่งดีเรื่องที่สองสามไม่ดีอ่ะตัวชี้วัดที่หนึ่งโอเคหรือเรื่องที่หนึ่งดี โอเคเรื่องที่สองเรื่องที่สามมันไม่โอเคตกลงอันเนี้ยมันจะโอเคไหม นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงในบาง อี พี ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้แต่ใน อี พี นี้อยากจะมาเจาะจงตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน ระดับที่หนึ่งไม่ติดอะไรเนาะ ยกเว้นกับเรื่องที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นะครับ พอมาถึงระดับที่สอง ดูนะครับ ระดับที่สอง เกณฑ์การประเมินมันก็คือต้องผ่านระดับที่หนึ่ง ผ่านเกณฑ์ประเมินระดับที่หนึ่งคือสามข้อของระดับที่หนึ่งต้องทำได้ และมีการปฏิบัติ ดังต่อไปนี้จำนวนสามข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคไหมครับ แต่พอเรามาวงตัวเลขแบบนี้แต่พอเราเอาเกณฑ์มาระบุเป็นตัวเลขเนี่ย มันก็เลยงงๆนิดหน่อยว่า ตกลงอันเนี้ย มันคือเกณฑ์หรือมันคือตัวชี้วัดพฤติกรรมกันแน่ แต่ฝั่งเนี้ย มันคือตัวชี้วัดพฤติกรรมแน่นอน ท่านต้องแยกก่อนระหว่างเกณฑ์การประเมินเนี่ย กับตัวชี้วัดพฤติกรรมเนี่ยมันมันคนละเรื่องเลยนะครับ เราระบุเกณฑ์การประเมินเป็นแบบนี้เราเอาไประบุไว้ที่ไหนก็ได้ไม่ติดอะไรหรอกครับจะระบุไว้ที่นี่ก็ได้แต่ท่านต้องบอกว่าเนี่ยคือตัวชี้วัดพฤติกรรมเนาะ เนี่ยคือตัวชี้วัดพฤติกรรม และเนี่ยสอง สาม สี่ ห้าเนี่ยคือตัวชี้วัดพฤติกรรม สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยคือตัวชี้วัดพฤติกรรมของระดับสาม สอง สาม สี่ ห้านี่คือตัวชี้วัดพฤติกรรมระดับสี่ สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยคือตัวชี้วัดพฤติกรรมของระดับห้า ของสมรรถนะตัวนี้ ที่ระดับห้า ส่วนตรงนี้หนึ่งอันเนี้ย หนึ่งอันเนี้ย หนึ่งอันเนี้ย เป็นเกณฑ์เนาะ ต้องแยกกันให้ชัดก่อนนะครับ เนี่ยมีหลายๆองค์กรนะครับก็ถามว่าแบบนี้มัน มันเป็นยังไงเหรออาจารย์มันก็เป็นแบบที่ผมแนะนำไว้เมื่อสักครู่เนี่ยคือแยกเกณฑ์กับตัวชี้วัดไม่ชัดเจน เอาจริงๆตรงเนี้ย คือเกณฑ์เนี่ย เนี่ยส่วนเนี้ยคือเกณฑ์เนี่ยเอาไปเขียนไว้ตรงไหนก็ได้ครับย้ำว่าตรงนี้คือเกณฑ์เนี่ย จะไปเขียนไว้ตรงไหนก็ได้ครับตีเป็นช่องช่องหนึ่งไปแบบนี้เลยก็ได้ครับไม่มีปัญหา ส่วนตัวชี้วัดพฤติกรรมเนี่ยก็คือส่วนเนี้ย สอง สาม สี่ ห้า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 เนี่ยคือตัวชี้วัดพฤติกรรม นะครับเกณฑ์มันบอกอยู่แล้วว่าอ่ะ ถ้าจะมีสมรรถนะระดับสองต้องทำได้สามตัวในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องทำอีกได้อีกสามตัวในระดับสอง โอเคไหมครับ ดังนั้นไอ้ตรงข้อหนึ่งเนี่ย ขอลบเคลียร์นิดหนึ่งนะครับไอ้ตรงข้อหนึ่งของแต่ละระดับเนี่ยอย่าเขียนเอามาสับสนกับ กับเรื่องของ เรื่องของตัวชี้วัดพฤติกรรม ยิ่งพอดูแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคนยิ่งงงไปกันใหญ่เลยฮะ ว่าตกลงไอ้พวกเนี้ยคือตัวชี้วัดพฤติกรรมหรือมันคือเกณฑ์มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่เกณฑ์แน่นอนมันคือตัวชี้วัดพฤติกรรม แต่เอามันมาเรียงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต่อตรงเนี้ยนี่คือ error ตัวอย่างอันนึงของ การจัดทำ competency model เนาะ นะครับซึ่งมันไม่ควรจะต้อง ผิดพลาดนะดังนั้น เอช อาร์ ต้องทำความเข้าใจเรื่องแบบนี้ให้ดี นะครับเกณฑ์คือเกณฑ์ตัวชี้วัดพฤติกรรมคือตัวชี้วัดพฤติกรรมอย่าเอามาเขียนแบบสับสนกันต้องแยกให้ชัดเจน นะครับเอาไว้ในเรื่องของเกณฑ์การประเมินเนี่ยมันมันจะเป็นเรื่องประมาณไหนเดี๋ยวว่ากันอีกครั้งหนึ่งแต่บทเรียนเนี่ยเราให้เห็นว่าการนับจำนวนข้อเพื่อบอกว่าผ่านในระดับเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมันเป็นเรื่องที่โอเคนะ เอาจริงๆโดยส่วนตัวผมก็รับได้เนาะ โดยส่วนตัวที่ทำงานด้าน การพัฒนาการ ปรับปรุงแก้ไขระบบสมรรถนะให้กับหลายๆองค์กรเนี่ย คิดว่าพอรับได้เลยล่ะ แต่เกณฑ์คือเกณฑ์ ตัวชี้วัดพฤติกรรมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจให้ดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง เอช อาร์ Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ